สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ผมรอลูกทั้งวันเลย โอ้ ใจหายหมดเลย ผมก็มานั่งรอนะ ปกติเขาจะขึ้นไปข้างบน วันนี้ก็มานั่งรอ ผมไปธุระข้างนอกกลับมา กำลังขึ้นได้ยินเสียงร้อง ผมว่าแล้ว เนี่ยครับ หมาไปไล่ขย้ำอยู่นู่นนะ โอ้ย ดีวิ่งไปทัน สงสัยวิ่งตามผมไปตอนเช้าแน่ๆ เลยอะ เห็นผมเดินออกไปอะ ผมก็ไม่ได้ดูลูก แล้วห้อยเลยเนี่ย ดูดิ หมดเลย สงสารลูกเด้อท่านผู้ชม ดูเนี่ย เอาลูกเข้าไปนอนแล้วท่านผู้ชม เอาไปพักไว้ น่าจะมันแบบขบอะ ไม่ได้ตั้งใจกัดหรอก มันจะหยอก แต่มันหยอกให้ตายเลยเนี่ย โอ้ ก็เมื่อเช้าอะ ผมเปิดไว้แล้ว น่าจะวิ่งตามผมไปแน่ๆ เลย แล้ววิ่งไปทางนู้นด้วย ปกติเขาจะวิ่งเนี่ยออกมาแล้วเขาก็จะขึ้นต้นไม้เนี่ย ผมก็ชะล่าใจไม่ได้หันมาดูลูก เพราะมันยังมืดอยู่นะ เดี๋ยวดูอาการก่อนนะ ให้เขาเข้าไปนอน เดี๋ยวขอไปทำงานต่อนะครับ เมื่อคืนจุดไหม้ไม่หมด อันนี้มาจุดต่อตอนเช้า วันนี้ว่าฝนไม่ตกมืดไหมเลยเนี่ยท่านผู้ชม ถ้าไม่ตกก็จะจุดสองกองเนี่ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวผมว่าจะไปตัดกิ่งโพนะ กวาดเสร็จแล้ว ดูลุงตาทวดนะ กวาดแล้วเผา เห็นไหม แอบดูลุงตาเผา แข็งแรงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกวาด กวาดรอบนี้ เดี๋ยวไปกวาดตรงนู้น พรุ่งนี้กวาดข้างหน้าดีกว่า ทีแรกว่าจะไปเกี่ยวไอ้กิ่งโพนะ ติดสายไฟ น้าแกขับรถออกไปแล้ว ไปไม่ทัน เงียบกวาดแล้ว ผมว่าฝนเหมือนจะมาทีแรก โอ้โห สุดท้ายไปแล้ว มีแต่เมฆ ลงอยู่ 2-3 เม็ด โล่งอกไปแล้ว ลูกชาย ลูกสาว ไม่รู้ ผมดูไม่เป็นครับ ให้จับขังไว้แล้ว ดูแบบหงอยๆ ไงไม่รู้ สงสัยจะเจ็บหนัก แอบดู พี่บุญ พี่บุญ ทำไมหนูไม่เข้านอนอ่ะลูก ฮะ นั่งอยู่ทำไมเนี่ย เดี๋ยวกวาดตรงนี้ เมื่อคืนจุดอุตส่าห์ไว้ใจไฟ สุดท้ายไหม้หน่อยเดียวท่านผู้ชม อันนี้มาจุดตอนตี 2 จุดเสร็จแล้วกลับเข้าไปนั่ง กลับออกมา อันนั้นไม่หมด ต้องมากองใหม่ อันนี้ก็มาเผาตอนกลับมาจากบิณฑบาตกับพระอาจารย์ อันนี้เดี๋ยวคืนนี้ให้จุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกวาดตรงนี้ก่อน 4 โมงครึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ตรงนี้เย็นนะ ลูกเข้านอนแล้ว ต้องบังคับแม่ท่านผู้ชม ผมใจหายหมดเลย แม่ เมื่อเช้าเนี่ยผมพลาดเอง เมื่อเช้าผมเปิดเสร็จแล้วผมก็เดินหันหลังให้เลย ปกติเขาก็จะไม่วิ่งลงมาข้างล่างนะ วันนี้สงสัยจะวิ่งตามผมไปแน่ๆ เลย นู่นไปเห็นอยู่ตรงข้างหน้าฝั่งนู้น ไอ้ศาลาสวดนะ เนี่ย ฝั่งนู้นนะครับ ตรงต้นสักอะ ได้ยินเสียงร้องอยู่ จัมโบ้ขย้ำอยู่ โอ้ วิ่งลงแทบไม่ทันเลย ผมไปข้างนอกมาพอดีด้วย ดูเจ็บๆ ขาอยู่นะท่านผู้ชม ขาหลังเขาน่ะ ดูท่าเดินไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วน่ะ โอ้ย ลูกเอ้ย ดูน่ะ เห็นไหม กินนมก่อนลูก หนูลงมากินข้างล่างสิ หนูลงมากินข้างล่าง ดูน่ะ เห็นไหม น่าจะเจ็บขาเนี่ย เข้าไปนอนแล้วท่านผู้ชม แต่ยังเดินขาหลังยังลากอยู่ โอ้ยเนาะ ผมไม่ได้ล็อกนะ เปิดไว้ เอานี่ปิดไว้ ถ้าเป็นดีๆอยู่เนี่ย ตอนนี้ออกมาแล้ว แต่เห็นเดินมาเนี่ย ไปวิ่งรอแล้ว วิ่งไปรอแล้ว ถ้ายังขาดีๆอยู่นะ ตอนนี้วิ่งไปรอแล้วล่ะ อันนี้ก็ไหม้หมดแล้ว ผมกลับมา กำลังขึ้นไปที่พัก ได้ยินเสียงร้องเนาะ มาตะครุบเอา งับแล้ว น่าจะโดนขาหลัง หลังโก่งๆไงไม่รู้ ผมวิ่งไปทันท่านผู้ชม โอ้ เซ็งเลย เมื่อวานเนี่ยผมจุดตรงเนี้ย วิ่งตาม เอาไปไว้ ก็กระโดดมาวิ่งตาม ผมกำลังนั่งจุดอยู่ตรงนี้แหละ วิ่งขึ้นข้างหลังเสร็จ วิ่งมาที่มือกระโดดใส่กองไฟไหม ตะครุบไฟดับไฟแทบไม่ทันเลย โอ้โห วันนี้ก็ตอนเช้าตามอาจารย์ไปบิณฑบาตกลับมา ผมก็แอบมาดูตรงนี้ ผมนึกว่าเขาขึ้นไปข้างบนเนาะ ไม่อยากเรียกเขา ให้เขาอยู่ข้างบน ผมนึกว่าอยู่ข้างบนนะ พอใกล้เที่ยง ผมก็มานั่งรอ ปกติอะช่วงใกล้เที่ยงผมมานั่งเขาจะวิ่งลงมา นี่ไม่เห็นเลย ผมเริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้ว สักพักหนึ่งมีแมววิ่งมาจากทางนู้น แมวตัวใหญ่วิ่งมาจากทางนู้น โอ้โห ใจคอยิ่งไม่เห็นลูกลงมาด้วย โอ้โห คิดว่าไม่ใช่ตุยแล้วเหรอ มาเรียกมาเคาะยังไงก็ไม่เห็นลงมา พอดีไปธุระกลับมา กำลังขึ้นที่พักพอดีเลยท่านผู้ชม นู่น ไปอยู่นู่น ไม่ใช่ตามผมไปแต่ตอนเช้าบ่ ตามผมไปแต่ตอนเช้าน่ะ เพราะว่าผมตอนเช้าก่อนที่จะตามพระอาจารย์ไปบิณฑบาตผมก็มาเปิด ปกติไม่ได้เปิด เมื่อวานผมจุดไอ้นี่ไง ผมจุดไฟกลัวเขาวิ่งเข้าไปในพุ่มไม้ที่ว่ากองไว้จุดน่ะ ผมก็เลยจับขังไว้ ตอนเช้าก็เลยมาเปิด สงสัยวิ่งตามผมไปตอนเช้าอะ วิ่งไปนู่น ทีนี้นั่นแหละตอนเที่ยง บ่ายแล้วผมกลับมา กำลังขึ้นที่พัก ได้ยินเสียงจัมโบ้ แล้วเสียงเขาร้องจำได้แล้วผมวิ่งลงแทบไม่ทันเลย ไปถึงเห็นแต่กะเผลกกะเผลก ผมนึกว่าจะไม่รอดแล้วทีแรก หงอยแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง เจ็บ ผมก็เลยเอามาให้กินนมตรงนี้ สักพักหนึ่งเริ่มมีแรง รอดูอาการเขาพรุ่งนี้จะเป็นยังไง นี่ไฟก็ไหม้หมดแล้วตรงนี้ จะได้ขึ้นที่พักแล้วล่ะ ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ผมใจคอไม่ค่อยดีเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นอาการหนักแค่ไหนนะ ดูแล้วเขาเดินลากขานะ ขาหลังนะ ลากทั้งสองขาเลยนะครับ เหมือนเดินเอาตูดถูพื้นอะ หลังแบบโก่งๆ ขอให้หายนะ จะได้ไปวิ่งเล่นขึ้นต้นไม้ นี่ก็ทุ่ม 1 แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝนตกตั้งแต่ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะท่านผู้ชม 4 ทุ่มกว่าแล้วนะ